ยังไม่ได้คิดไม่ไม่เคยคิดนะฮะถ้าใครตอบไปบอกว่าผิดนะฮะ ใช้คำว่าอะไรดีอะก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ไม่ได้แบบมีเป้าว่าอีกสามปีต้องทำอะไรอีกห้าปีทำอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ เออเก้าวีเขาหวานเกินอ่ะนะเก้าวีเขาหวานเกินเราแบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
เออพี่ถามเรื่องนึงที่ไปออกรายการที่บอกว่าเรามองเรื่องแต่งงานแล้ว
ใครใครบอก
ในรายการที่เราพูดว่าเราก็คุยเออบ้านเบิร์เราก็พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่เคยยังยังไม่ได้คิดไม่ไม่เคยคิดนะฮะถ้าใครตอบไปบอกว่าผิดนะฮะ คือโอเคตอนนี้มันก็เป็นช่วงแบบ พัฒนาชีวิตแหละก็อยากแบบให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนความสัมพันธ์มันก็ก็คงต้องโตตามวัยไปเรื่อยๆแหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้มองถึงเรื่องอะไรขนาดนั้นนะเพิ่งยี่สิบห้าเองใจเย็นนะทุกคน
ยังไม่ได้คิดวางแผนว่าอ่ะไม่ต่อให้แบบ ไม่ได้เพื่อนจากคนนี้แต่ว่าในอนาคตของเราอ่ะ
อืม ยังไม่คิดอ่ะยังยังไม่ได้คิดเลยยังไม่ได้คิดเพราะคือตอนนี้ก็มองมองในมุมของการทำงานแบบทั้งทั้งตัวผมแล้วก็ทั้งดรีมก็แบบ มองแบบใน part การแบบ โตขึ้นในแง่ของการทำงานก่อนฮะเขาก็แบบมีไลน์แบบผลิตภัณฑ์ไลน์รายการใหม่ๆเยอะแยะด้วย
ก็คือต่างคนต่างมุ่งไปทางของตัวเอง
ด้วยด้วยด้วยแต่ก็มีจะมี part ที่เราก็ใช้ชีวิตร่วมกันแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ไม่ได้แบบมีเป้าว่าอีกสามปีต้องทำอะไรอีกห้าปีทำอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
วันนี้การไปไหนมาไหนมันสบายขึ้นกว่าเดิมหมายถึงว่ามัน
ก็ดีครับรถไฟฟ้าเข้าถึงหลายที่
ไม่ใช่ความสุขไม่ได้ขายไม่ได้ขายคอนโดค่ะลูก
ไปคู่
เออความการจับตามอง
เออสุดท้ายผมรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันต้อง balance อะนะระหว่างแบบ เออ ความคาดหวังของผู้คนกับ กับความคาดหวังของตัวเองด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างแล้วว่าไม่รู้สิในมุมของผมผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องพยายาม balance เราให้แบบทุกคนสบายใจที่สุดเท่าที่เราทำได้แหละแล้วเราก็เราก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นมาตรฐานที่เรารู้สึกว่าโอเคเราพอใจแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนรอบตัวเราน่าจะ พอใจมากที่สุดในรูปแบบนี้ฮะก็ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่อนาคตมันจะมีการพัฒนามีการยังไงก็ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละเนาะอืม
ได้เจอกันบ่อยไหมคะพี่หวาฝากถาม
เพิ่งไปดำน้ำมา
บ่อยครับบ่อยครับช่วงช่วงที่ผ่านมาก็ ก็ก็เจอกัน แทบตลอดนะอืมมีโอกาสแต่ว่าเออบางทีแบบเขาทำงานดึกผมทำงานดึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะสลับสลับกันบ้างแต่ถ้ามีโอกาสก็จะต้องเจอกันอยู่แล้วอืมทริปดำน้ำทำไม
ทริปดำน้ำ ทริปดำน้ำคู่ไหนหวานสุด
คู่ไหนหวานสุดเหรอ
คู่เรากับคู่วี
เออเก้าวีเขาหวานเกินอ่ะนะเก้าวีเขาหวานเกินเราแบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
หวานยังไง มอย
เออเขามีแบบก็เหมือนที่เขาตอบอะเหมือนที่เขาตอบในสื่อที่เขาไวรัลกันไปอะอะไรนะพูดมองผู้หญิงคนอื่นไหมว่าผู้หญิงคนอื่นเขาทำให้ผู้หญิงคนอื่นน่ารักน้อยลงอะไรไม่รู้อะเขาก็อยู่กันอย่างนั้นน่ะเล่นมุกกันสองคนอย่างนั้นน่ะ
แต่จริงๆคือไปเป็นหมู่คณะ
ใช่เอออีพี่วีก็ชมแฟนตัวเองนี่ก้าวน่ารักมากเลยอะไรไม่รู้
พี่หมอฝากพี่หมอฝากถามว่าอิจฉาคู่เขาไหม
ทั้งวัน เขินเขินแทนอ่ะลองมั่งนะผมก็ลองมั่ง
ลองชมดีมานะลองชม
เออเขินทำไม่ได้
แล้วแล้วในอาการเป็นไง
<laughs> งงงงบอกอะไรเป็นอะไร